สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เราย้อนไปดูไฮไลท์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนซิตี้เจอกับแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ เริ่มที่พรีเมียร์ลีกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านถล่มแมนยู สามต่อศูนย์ ครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ทำคนเดียว สอง ประตู ขึ้นนำดาวซัลโวของลีกยิงไปแล้ว ห้า ประตูจาก สี่ นัด อีกลูกได้จากฟิลโฟเดน เกมนี้โอกาสยิงพอๆกันครับซิตี้โอกาสยิงมากกว่า สิบสามต่อ สิบสอง ครั้ง และคมกว่ายิงเข้ากรอบ หก ครั้ง ส่วนแมนยูยิงเข้ากรอบแค่ สอง ครั้ง แมนยูแพ้เป็นนัดที่ สอง ตกไปอยู่อันดับ สิบสี่ มี สี่ คะแนน ส่วนแมนซิตี้ขึ้นที่ แปด ครับ มี หก คะแนน ขณะที่จ่าฝูงลิเวอร์พูลบุกพับสนามใส่เบิร์นลี่ กว่าจะได้ประตูต้องรอจะถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เจเรมี่ฟริมปงยิงไปติดแขนผู้เล่นเบิร์นลี่ได้จุดโทษ ก่อนที่โมซาลาจะยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะ สี่ เกมรวดนำอันดับ สอง อาร์เซนอล สาม คะแนน ไปดูฟุตบอลไทยลีกกันบ้างครับ ระยอง เอฟ ซี เปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ สเตนิโอจูเนียร์ทำประตูแรก ก่อนที่เสกสรรลาตรีกัปตันทีมชาติชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะยิงย้ำชัยให้กับระยอง มีเพิ่มเป็น สี่ คะแนน ส่วนเมืองทองมี เจ็ด คะแนน ขณะที่น้องใหม่อย่างอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับสิงห์เชียงราย หนึ่งต่อหนึ่ง ยาเซียอิสมาลียิงให้อยุธยาขึ้นนำ หลังจากนั้นภูมิชนกแกมกล้านักเตะของอยุธยาโดนใบแดงครับ หลังทำฟาวล์ในเขตโทษ และเป็นคาร์ลอสอิลรี่ยิงตีเสมอให้กับเชียงราย แต่เชียงรายที่มีผู้เล่นมากกว่านานถึง แปดสิบ นาทียิงเพิ่มไม่ได้ เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง อยุธยามี ห้า คะแนนเท่ากับเชียงราย
เท้าเส้น
ขณะที่พลังการอีกหนึ่งทีมน้องใหม่
ขวาลูกนี้
เล่นในบ้านเสมอกับนครราชสีมา ศูนย์ต่อศูนย์
เกือบประเดิมประตู
นัดนี้มีฝนตกจนน้ำขัง
ตรงบริเวณมุมธงเนี่ยครับ น้ำจะติด
เล่นเอาแอนดรอสซาวเซนนักเตะอังกฤษที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกออกอาการเซ็งครับ
เนี่ยต้องเตะน้ำทิ้งเอง
จะเตะมุมในสนามเหย้าของสโมสร แต่ดันมีน้ำขังทำให้เตะบอลไม่ขึ้นครับ
ตรงมุมธงสนามเลย เปิดไม่ขึ้น
พลังการยังไม่ชนะใครมีสามคะแนนส่วนนครราชสีมามีห้าคะแนน
แต่เปิดดีด้วยนะครับเอาจังหวะนี้อาเกโร ตะวันลูกนี้ฉลับ
ทิ้งท้ายที่ศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ในรอบรองชนะเลิศ บิวภูริพลบุญสอนลมกรดทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปี ลงแข่งขันครั้งแรกในเวทีระดับโลก ทำเวลา สิบจุดหนึ่งเจ็ด วินาที เข้าเส้นชัยเป็นอันดับ เจ็ด ของฮีทที่สอง เวลาไม่ดีพอผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าของบิวภูริพลครับ ส่วนรอบชิงชนะเลิศวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร โอบริเก้เซวิลลมกรดจากจาเมกา พุ่งเข้าเส้นชัยด้วยเวลา เก้าจุดเจ็ดเจ็ด วินาที คว้าแชมป์โลกไปครอง พร้อมสร้างสถิติใหม่ของตัวเอง สำหรับเซวิลปีที่แล้วจบอันดับสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิก แต่มาครั้งนี้ได้แชมป์โลกครับ ชนะอันดับที่สองอย่างคีชานทอมสันเพื่อนร่วมชาติเหรียญเงินโอลิมปิก ส่วนเหรียญทองโอลิมปิกปีที่แล้วโนอาไลส์จากสหรัฐเข้าเป็นอันดับสาม ขณะที่ยูเซนโบลต์ตำนานเจ้าของสถิติโลกวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร เก้าจุดห้าแปด วินาที ซึ่งเลิกแข่งไปแล้วครับ มาเป็นผู้ชม และเจ้าตัวก็ดีใจสุดๆครับ หลังจากได้เห็นรุ่นน้องชาวจาเมกาคว้าแชมป์โลกครั้งนี้ สำหรับฟุตบอลในยุโรปนะครับ นอกเหนือจากลีกต่างๆ สัปดาห์นี้จะเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลสโมสรยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาตามกันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อน สวัสดีครับ